เจ้าพระยาแอนทีคคาเฟ่ในจังหวัดนนทบุรีสามารถใช้ประโยชน์จากน้ำท่วมในปีนี้ได้ โดยให้ลูกค้านั่งรับประทานอาหารแล้วจุ่มน้ำลงในแม่น้ำที่เอ่อล้นมาท่วมในพื้นที่ ทิติพรจุติมานนท์เจ้าของคาเฟ่อธิบายว่าครอบครัวของเขาประสบกับอุทกภัยมาหลายปีแล้ว และด้วยเหตุนี้เขาได้เปลี่ยนอุปสรรคให้กลายเป็นความสำเร็จ โดยอธิบายว่าร้านอาหารของเขาได้แสดงจิตวิญญาณของคนไทย โดยมองอุปสรรคให้เป็นโอกาสในทางที่ดี ประเทศไทยเราเจอน้ำท่วมบ่อยครั้งและหลายจังหวัดในช่วงมรสุมทุกปี ปีนี้ประชาชนเกือบ1ล้านและ 300,000 ครัวเรือนได้รับผลกระทบจากอุทกภัย ตามข้อมูลจากกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยของรัฐบาล
ชินกับสถานการณ์น้ำท่วม จริงๆแล้วเนี้ยก็ยังถือว่าเป็นสถานการณ์ที่ไม่ได้วิกฤตเพราะก่อนหน้านี้เราเจอสถานการณ์น้ำท่วมที่รุนแรงกว่านี้ จากพื้นบ้านเราเนาะพื้นบ้านเราสูงประมาณสัก70 เซนสัก70 เซนก็สูงเยอะแต่ว่าก็ ขึ้นแล้วก็ลงแล้วก็จะขึ้นวันละ2 รอบ การกินหมูกระทะริมน้ำมัน ก็มีเสน่ห์อยู่แล้วแต่พอได้กินหมูกระทะริมน้ำวิวดีอากาศดีแล้วแช่เท้าไปกับน้ำด้วยเนี่ยโอ้โหมันเป็นยิ่งเป็นสิ่งที่แบบลูกค้าบางคนบอกโอ้โหมัน Amazing มากมันมีความสุขมากมันเพลินมากการแสดงให้เห็นถึง นิสัยหรือว่าบุคลิกของคนไทยที่มองทุกเรื่องในอุปสรรคเป็นบวกไปหมดเลยแล้วก็มีความสนุกในวิโอ้โหก่อนหน้านี้เราก็ทำความสะอาดเยอะนะฉีดแอลกอฮอล์พ่นแอลกอฮอล์ทำอะไรพอมีน้ำท่วมมาพนักงานต้องอะไรต้องมาขัดพื้น
เห็นในคลิปน่ะค่ะแล้วก็รู้สึกว่าบรรยากาศดีแล้วก็ตื่นเต้นดีอะค่ะรู้สึกว่าเวลาคลื่นเข้ามาอะไรเงี้ยทำให้แบบลูกค้ามีอะไรที่มากกว่าการรับประทานอาหารน่ะค่ะ จริงๆแล้วน้ำท่วมเนี่ยก็ทำให้หลายคนเดือดร้อนนะคะแต่ว่าถ้าเกิดเราใช้ชีวิตอยู่กับมันเนี่ยก็จะทำให้ชีวิตเรารู้สึกแบบคือเราก็ใช้ชีวิตอยู่กับน้ำไปเลยอย่างเงี้ยค่ะเราจะได้ไม่ซีเรียสมาก
เตรียมตัวตอนนี้เตรียมตัวตื่นเต้นอย่างเดียวเลยครับ <chuckles> เขาบอกรอจังหวะน้ำขึ้นเนี่ยครับพอมาเพราะว่าอยากเจอน้ำขึ้นจะได้รู้สึกว่าเฮ้ยเรือขึ้นมามันตื่นเต้นมันจะกินหมูกระทะไปด้วยมันจะเป็นยังไงอย่างเงี้ยครับ
พร้อมมาก
ครับผม
สนับสนุนโดย ปุ๋ยเคมีตราราชสีห์มงกุฎปุ๋ยคุณภาพดี คู่เกษตรกรไทย ผลิตโดยเกรียงไกรเคมีคอน สนใจติดต่อคุณเกรียงไกร 095 460 5580